มาจอบเบิ่งกวางหม่องนี้มันบ่ทันได้มา เพราะว่ามันบ่ทันได้มืดเนาะ รอมันมืดแล้วมันก็จั่งสิมา ตอนนี้มันยังกลางเว็นอยู่ มันยังกลัวคนอยู่ ยังไม่มา มันสิมาหากินหญ้าแถวนี้แหละ สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อ มื้อนี้มาในรูปแบบแปลกๆ ใส่ชุดสวยไปเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันใกล้วันอีสเตอร์สีเหลืองเนาะ ก็เลยใส่ชุดสวยมา แต่ว่าก็จักหน่อยก็สิใส่เสื้อคือแล้วมันหนาว มื้อนี้สิพามากินตำบักม่วงกับอันเขียด เขียดแห้งใส่ไมโครเวฟกับต้มไข่ ไปกินข้าวนอกบ้านซั่นดอกว่ามื้อนี้ ข้าวเหนียว ห้วย มันสิเย็นแล้วบ่ ใกล้เย็นแล้ว อยากเว้าดังอยู่พี่น้อง บ่มีไผอยู่นี่ แต่ว่าเว้าดังบ่ได้เพราะหยัง เมื่อกี้แม่เอ็มม่าได้ยินเสียงกวางอยู่ทางพุ้นแหละ ไปเบิ่งทางพุ้นมาแล้วบ่มี แต่ทางเมื่อกี้ได้ยินเสียงกวาง คันถ้าเว้าดังมันสิหนี เพราะว่าอยากพาไปเบิ่งนั่นแหละ แต่ว่าสิกินข้าวซะก่อน หิวข้าวแฮงๆ ให้เบิ่งชุดสวยก่อนเด้อ โอ้ย เบิ่งชุดสวยก่อน สวยไหมคะ ทีแรกว่าสิเอาเก้าอี้มาอยู่เด้พี่น้อง มานั่งหม่องนี้ เพราะว่าหน้าฮ้อนแม่เอ็มม่าก็มักเอาหยังมากินมาเล่นอยู่นี่เนาะ บัดนี้มันหนัก ของจะมาอีหยังเนี่ยมันหนัก ก็เลยบ่ได้เอาเก้าอี้มา เดี๋ยวใส่เสื้อก่อน หนาว หนาวแล้ว หนาวแล้ว สู้ความงามแล้ว สู้ โชว์แขนอันอะไรนะ อันเรียว เรียวสวย แล้วก็จะใส่เสื้อ หนาวครับพี่น้อง อยู่ในเฮือนก็แบบเป็นอุ่นๆ ซั่นดอก เมื่อกี้เนี่ยเอากระโปรงเสียบใส่ข้างในมันได้ ย่านป้าเห็น ป้ามันอยู่ข้างล่าง ย่านละว่าห่วย น้องไผ่กูเป็นบ้าบ่ มีหิมะมาใส่กระโปรงหน้าฮ้อน ย่านละว่าเนาะ ห่วย มันคือรูดยากแท้ กินข้าวได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งวิวงามๆอีกก่อน หวีผมก่อน ผมมันไม่งาม มาพี่น้อง สุดเหลืองตุ้มหูเขียวพุ่นเด้ กินซะก่อนเด้อ สิมีเรื่องสิเว้ากันฟัง กินจักหน่อยซะก่อน มีเรื่องหยังแม่นบ่ บ่ได้บอกดอก <laughs> กินซะก่อน บักม่วงฝรั่งมันบ่ส้ม แม่มาบีบบักนาวใส่ แอ๊ก มันกัดเขียดมันฮ้อง แซ่บๆพี่น้อง บ้านแม่มามักตำบักม่วงกับข้าว แต่ว่าทางจังหวัดอื่นบ่รู้เด้อ จังหวัดอื่น หมู่บ้านอื่น ตำบักม่วงอะ แม่มากินแบบบ่ใส่ผัก บ่มีผักเด้อจ้ะ บ่มักใส่ผัก ไข่ ไข่ต้มแล้วก็มา ต้มใหม่ๆเลย มา มันจะเป็นจั่งซี้น้อยบัดนี้ แซ่บพี่น้อง ขอนั่งให้เห็นวิวเด้อ เจ้าเห็นวิว เขียดนี่ตำแห้งก็แซ่บเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ตำ เพราะว่ามีหน่อยเบิดกับอันนี้แหละ น้องกุ้งให้มา รอบสุดท้ายเบิดเลยเนี่ย วิวสวยๆนะคะ คนก็สวย ได้บักม่วงน้ำดอกไม้บ้านเฮานะพี่น้อง ส้มๆนะ แซ่บเลย แซ่บกว่านี้ ส้มๆหอมๆ น้ำดอกไม้ สุดยอดค่ะ ให้เบิ่งวิวดอกไม้ข้างหลังสวยๆ แบบเขียดแห้งนี่อบไมโครเวฟแค่ 2 นาทีเลยพี่น้อง มันตัวน้อยเนาะ คันเลย 2 นาทีแล้วมันสิอยากไหม้ บ่น่าเชื่อเนาะ คนงามปานนี้กินเขียดเป็นไหม แซ่บครับ กินบ่เบิดนี่แม่เอ็มม่าเอาเข้าตู้เย็นไว้เลยจ้ะ ไว้กินมื้ออื่นอีก เข้าตู้เย็นไว้ กรอบคือหยังพี่น้อง อันนี้บ้าน 100 กว่าปีเด้ แม่เอ็มม่าเคยเว้าให้ฟังนั่นแหละ บ้านเก่า 100 กว่าปี อิ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ สิมาเว้าเรื่องว่า คุณสาฝรั่งนี่ เคยมีลูกมีเมียบ่ พ่อของเอมม่านี่ เคยมีลูกอยู่บ่ เคยมีเมียอยู่บ่ สิมาเว้าให้ฟัง แต่ว่าก่อนสิฟังนี่ก็สิพาไปเบิ่งกวางซะก่อนพี่น้อง ได้ยินเสียงมันฮ้องอุกอักอุกอักนี่ แต่มันเซิงกันหรือมันเฮ็ดหยังกัน ไปเบิ่ง เบิ่งซะก่อน พยายามย่างสิบ่ให้มันดังเด้อพี่น้อง แต่ว่าหิมะมันก็ดังเนาะเวลาเฮาย่าง เพราะว่ามันหูดีดีนี่กวางพี่น้อง มันได้ยินแล้วมันก็แล่นเลย แต่ทางใดเนาะจั่งสิบ่ดัง พี่น้อง เสียงมันฮ้องอยู่ทางพี้ แต่แม่เอ็มม่าคิดว่ามันอยู่ในป่านี่ เพราะหยัง เพราะว่าตรงนี้หิมะละลายบ่ทันเบิดนี่ มันคงจะออกมากินหญ้าแถวนี้แหละ มันอาจจะกินในป่า เพราะว่าแม่เอ็มม่ามาเบิ่งทุกปี เพราะมันอยู่ตรงนี้ มันเห็นคนมันก็สิแล่นเข้าไปป่าในป่า นี่ฮ้องเตือนภัยกันอกอก บางคนก็ว่ามันเซิงกัน อุ้ยไม่ใช่ พูดไม่เพราะ บางคนก็ว่ามันร่วมเพศกันผสมพันธุ์กันอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่หรอก แม่เอ็มม่าว่ามันย้าน แล้วมันก็เตือนภัยกันว่า สู้ๆ เข้าป่า เข้าป่า ไป ตาย แม่เอ็มม่าคิดว่า คิดว่า คิดฮอดเพิ่นแม่เอ็มม่ามันยังไงพี่น้อง แต่ก่อนกระต่ายแม่เอ็มม่าตัวแรกมันชื่อพิงกี้ รู้จักความรู้จักความพี่น้อง เอามันมานำตลอดเลยไปลงไปทะเลมันก็ไปนำ มาจอบมังกว่ามันก็มานำ เวลาเฮากลับมันก็แล่นนำ คือหมานี่แหละพี่น้องมันจักความมันแมวมาคาบคอมัน มันก็เลยตกใจมามื้อสองมื้อมันเลยตาย แต่ว่ากระต่ายก็แต่ว่ามันตกใจง่ายเนาะมันก็ตายแล้วเนาะคาบคอบ่มีแผลเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันก็ตายแล้วมันตกใจ นั่นเห็นบ่มันบ่มีอีหลี พูดมันอยู่ในป่าพุ่นมันฮ้องแม่มันหยังนะโอ้ยมันรอแม่แอมมามาซื่อๆหนาวหูพี่น้อง ใส่หมวกก่อน นั่นละที่มาเว้าเรื่องคุณสานั่นแหละว่าเพิ่นเคยมีลูกมีเมียบ่ บ่เคยมีเด้อจ้า เมียน่ะก็บ่เคยมีบ่ว่าเมียประเทศ ทางเอเชียหรือประเทศนอร์เวย์ก็บ่เคยมี แต่ว่าผู้สาวนี่เคยมีอยู่ ก็สิมีผู้สาวก็สิเคยเซิงเคยหยังเลยเนาะพี่น้องคิดว่านะ บ่ได้เว้ามาเรื่องว่าเพิ่นบริสุทธิ์บ่มันก็เปยไปเส้นไปนำกันซื่อๆนี่แหละพี่น้อง โอ้ยไม่ได้เอาแว่นตามาแดดแยงตาอีกแล้วนั่นล่ะลูกนี่ห่วยบ่มีเมียแล้วสิมีลูกได้จังไดบ่พี่น้องก็บ่เคยมีได้จ้ะลูกนั่น เพิ่นเจอกับแม่เอม่าน่ะตอนนั้นแม่เอม่าเจอกันน่ะแม่เอม่า28 ปี ประมาณนี้แหละพี่น้องเพิ่นน่ะ40 ปีที่แต่งงานกันนั่นเพราะว่าแม่เอม่ากับเพิ่นน่ะห่างกัน12 ปี พี่น้องก็เลย บ่เคยมีผู้สาวแต่เคยถามเรื่องผู้สาวเพิ่นเพิ่นก็เป็นอายๆโอ้ยถามให้หยังเรื่องมันผ่านมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เคยแบบว่านั่งมอเตอร์ไซค์น่ะแม่พี่น้อง เอามึงอยากลงมึงก็ลงซะหมวก นั่งมอเตอร์ไซค์อัน ฝรั่งเขาเจ้ามักเห็นเนาะจ้ะพี่น้องเวลาพักร้อน พักร้อนหน้าร้อนหน้าอิหยังสิอากาศดีก็เอานั่งมอเตอร์ไซค์ไปก็เอาเสื้อผ้าอิหยังเป้อิหยังใส่ไปกับมอเตอร์ไซค์น่ะพี่น้องพอถึงมื้อใดก็ไปกางเต็นท์นอนอิหยังสิแหม แม่เอม่าก็ยังคิดอยู่พากันอาบน้ำอยู่บ่นอนดอก แต่อยู่กับกูก็บ่ค่อยอาบน้ำเด้ผัวกูก็ได้นะ <laughs> ก็ยังเว้าหยอกอยู่ได้ว่าเธอได้อิหยังบ่โอ้ยว่าซั่น ถามอย่างเรื่องมันผ่านมาแล้วเพิ่นอายว่าก็สิเฮ็ดอิหยังกันอยู่บ่จักแหละเนาะนั่นล่ะบัดทีนี้หั่น ก็บอกไปแล้วเนาะว่าเพิ่นบ่เคยมีลูกมีเมียเจอแม่มาเพิ่นก็ติดใจเลยแบบขนาดลูกสองให้พี่น้องงามแฮง งามแฮงงามคัก เว้าก็ม่วนแล้วก็สิว่าตัวบ่เนาะ บัดทีนี้หั่น ก็มาเว้าแค่นี้แหละพี่น้องมาเว้าแค่ว่าเราบ่เคยมีลูกมีเมียเนาะแต่ว่าตอนแม่เอม่ามาใหม่ๆก็คือหมายถึงว่ามาเที่ยวนะพี่น้องตอนนั้นยังเป็นผู้บ่าวมาเที่ยวบ้านผู้บ่าว มาเที่ยวนอร์เวย์นี่อัน เดี๋ยวมึงกวางน้ำมาเที่ยวนอร์เวย์นี่ ได้3 เดือนแรกเนาะพี่น้องมาวีซ่าท่องเที่ยวส่วนมากเขาเจ้าก็มากัน3 เดือนเนาะ นั่นแหละ ก็มาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ซอยเพิ่นเด้อพี่น้องตอนนั้นก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้ซอยยาเพิ่นยาก็ เจ้าของกับภาษาอังกฤษก็พองูๆปูๆปลายาก็บ่ค่อยเก่งแต่ว่ายานี่รู้อยู่ว่าใจดียิ้มตลอดเว้าอีหยังก็ยิ้มได้ไหมพี่น้องมาแรกๆก็มาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ซอยเพิ่นแต่ว่าเพิ่นน่ะบอกว่าเข็มว่าซั่น เบิ่งเบิ่ง เบิ่งผู้หญิงคนนี้ส่งข้อความมาหาสันว่าซั่น เพิ่นก็ให้อ่านเด้พี่น้อง แต่ว่าเป็นภาษานอร์เวย์ แม่เอมมาก็บ่เข้าใจเนาะ เพิ่นก็เอาแปลให้ฟัง แปลภาษาอังกฤษให้ฟังว่าแปลว่าอีหยังซี้แหม ผู้สาวคนนั้น เพิ่นก็บ่ได้ว่าดอกว่ามักพ่อเอมมานะพี่น้อง คนนอร์เวย์นี่แหละ แต่ว่าก็เฮารู้ว่ามักนั่นแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าเขาส่งมาหาดูๆ ส่งมาก็ประมาณว่าสบายดีบ่ มื้อนี้เป็นจั่งใด อิหยังซี้แหละ เธอส่งกลับบ่ ฉันบ่เคยส่งกลับจักเทื่อว่าซั่น คิดในใจแม่นบ่ อันตบมือข้างเดียวบ่ดังเลยเนาะพี่น้อง <laughs> แม่มาก็คิดอยู่ แม่นอยู่บ่ บ่ บ่ ฉันบ่เคยส่งอีหลี เอาแล้วบัดนี้รู้จักกันแบบใดจั่งใด เขาคือได้ส่งข้อความมาหาเธอวะ เพิ่นเลยว่า เขาเคยอยากมาเล่นบ้านว่าซั่น เขาเคยแบบว่าขอมาเล่นบ้านสันว่าซั่น ขอมาเล่นบ้านสันว่าซั่น เอาเธอก็ให้มา เออ ฉันก็บอกว่าให้มา โอ้ย มาแล้วก็สิได้เฮ็ดอิหยังกันแหละเนาะ หั่น บ่ บ่ ว่าซั่น มาแล้วก็อยู่แต่ห้องรับแขกคุยกันว่าซั่น อันคุยกันบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยว่าซั่น เพิ่นว่า หลังจากนั้นนั่นมาก็คือหลังจากที่ผู้สาวมาเล่นเฮือนนำแล้ว ผู้สาวก็ส่งข้อความมาหาตลอดแล้วว่า ส่งมาลาวก็บ่ตอบ ลาวอ่าน อ่านแล้วลาวก็บ่ตอบนะพี่น้อง เออ บัดนี้บัดสุดท้ายนี่ ผู้สาวส่งมาตลอด ส่งมาบัดนี้ลาวบ่ตอบจักเทื่อ เขาก็เลยส่งภาษาอีหยังเลยพี่น้อง คันบ้านเฮาก็แบบ เอาแต่สิพิมพ์ไปนะ มีรูปหัวคน รูปกระดูก รูปหัวกะโหลก รูปแบบว่ารูปตีนแน่ รูปอีหยังแน่เลยพี่น้อง ก็ประมาณว่าส่งมาอยากให้คุณสานี่ส่งกลับอีหยังซี้แหละ ตอนมา 3 เดือนเพิ่นก็ยังให้เบิ่งนี่ เธอมาเบิ่งแม่เข็มเขาส่งมาอีกแล้ว ตอนนั้นแม่เอมมาก็บ่ได้หึงได้หวงเนาะ เพราะว่าคิดว่าเป็นแฟนกันมาเที่ยวนำเขา 3 เดือน แบบว่า กะจักสิแบบอยู่นำกันแล้วโอเคบ่ 3 เดือน จักสิเป็นผัวกันเมียกันบ่นะพี่น้อง แม่เอมมาก็บ่ได้หึงเด้ ก็ธรรมดาแหละแหม เพราะคิดว่าคนนั้นบ่งามเท่าแม่เอมมาอยู่แล้วละ อีกอย่างนะ <laughs> นั่นแหละจ้า ก็เลยบัดนี้แม่เอมมาก็กลับไปนั่นล่ะ 3 เดือน บัดนี้ก็จนได้วีซ่าแต่งงานแล้ว วีซ่าหยัง วีซ่าติดตามสามีบ่คือพี่น้อง เพิ่นก็ยังให้เบิ่งอยู่เด้พี่น้อง เออ เพิ่นก็ยังให้เบิ่งอยู่ว่า คนนี้ก็ส่งมาอยู่เด้เข็ม แม่เอมมาก็บ่ได้หึงหวงเด้พี่น้อง ขนาดว่าได้วีซ่า เพราะคิดว่าจั่งใดแบบเขาก็คือสิฮักแม่เอมมาแหละแม่คุณ นั่นล่ะ ก็มาเว้าปันฟังก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลาวก็คือบ่เคยมีลูกมีเมียเลยนะพี่น้อง ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็คือลาวบ่เคยมีนั่นแหละจ้ะพี่น้อง บัดนี้หั่น อันเอมมานี่ แม่เอมมาจะบอกเด้อ แม่เอมมาบ่ได้บอก บ่ได้จากธรรมชาติเด้อจ้ะ แม่เอมมาเฮ็ดหมันอยู่เมืองไทย แต่ว่ามามีลูกอยู่นอร์เวย์ได้จั่งใด เฮ็ดหมันเป็นหยังคือมีลูกพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าแม่เอมมาจะมาเว้าปันฟังอยู่เด้อ คลิปต่อๆๆๆ ไปพุ้นแหละ จั่งสิเว้าปันฟังว่าเป็นหยังซี้แหม เอมมานี่บ่ได้เกิดโดยธรรมชาติเด้จ้ะ นั่นล่ะ กะสิว่าอีหยังอีกเนาะ บัดนี้เนาะ คิดไม่ออกเลย คิดไม่พ้อเลยอะ ก็บ่มีดอกคลิปนี้พี่น้อง ก็คือมาเว้าเรื่องนี้ให้มันฟังนี่ล่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ให้แม่เอ็มม่า อันคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เลยนะพี่น้อง ก็มากินอันตำบักม่วงโชว์ แล้วก็มาเว้าเรื่องว่าผัวเคยมีเมียบ่ เคยมีลูกบ่ แล้วก็บ่เคยมีนั่นแหละจ้า บัดทีนี้หั่นกาสิให้เบิ่งคลิปแม่เอ็มม่าสิแล่นเดินแคทวอล์กแถวนี้เด้อพี่น้องเนี่ย แถวนี้ให้เบิ่งเด้อ เออ สิเดินแถวนี้ให้เบิ่งว่ามันงามส่ำใด ใส่ชุดงามๆ แล้วก็สิหนาวบ่จั่งซี้แหม <laughs> เบิ่งให้แหน่เด้อจ้า เบิ่งให้จบคลิปแหน่จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย โพด กระโปรงบ่บางเด้อพี่น้อง ใส่อันนี้อยู่ คนสวย ก็สวย ไป ใกล้จะตกดินแล้ว เก็บของสิเมือแล้ว <coughs> พุ้นน่ะ มันบ่แม่นบางๆ เด้พี่น้อง หิมะแม่เอ็มม่าลุยมานะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ฮอยรองเท้า คันบ่บ้าอีหลีเฮ็ดบ่ได้หยังว่า ลุยมาบ่ได้ดอกคันบ่บ้านะ <laughs> เก็บของเราก่อน ย่างขึ้นมาแล้วก็เซาเมื่อยเป็นพักๆ เด้อ เซาเมื่อยอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มันชันพี่น้อง ชันนี่ก็บ่ปานใดเด้ หิมะมันหลายพร้อม ทั้งชัน หิมะหลายพร้อม เมื่อย